เจาะตัวอย่าง Squid Game ซีซั่น สาม ตัวอย่าง Squid Game ซีซั่น สาม เพิ่งปล่อยตัวอย่างออกมาเป็นทีเซอร์สั้นๆนะครับ แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นทีเซอร์สั้นๆเนี่ยก็มีอะไรให้น่าพูดถึงอยู่หลายอย่างครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะลองเอาไอ้ช็อตสั้นๆเหล่านั้นเนี่ยมาคาดเดากันดูครับว่าในซีซั่นนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง ซึ่งเน้นย้ำนะครับว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นการคาดเดา เพราะที่เราเห็นมันคือช็อตสั้นๆเท่านั้น หากตัวอย่างเป็นทางการปล่อยออกมาเนี่ยมันอาจจะคนละเรื่องกันเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับวันนี้เราจะลองมาคาดเดากันสนุกๆจากช็อตสั้นๆที่เขาให้มาครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าเนื้อหาส่วนใหญ่ของคลิปในวันนี้เราจะเน้นไปที่ตัวละครแวดล้อมของพระเอกครับ เพราะว่าไอ้ตัวละครพระเอกเนี่ยยังไงเรารู้อยู่แล้วครับว่าตัวละครพระเอกจะต้องรอดไปจนถึงท้ายเรื่อง แล้วมันจะตายไม่ตายยังไงเนี่ยค่อยไปตัดสินกันที่ท้ายเรื่องครับ แต่ว่าระหว่างเรื่องเขายังอยู่แน่นอน ประกอบกับไอ้ตัวอย่างที่ปล่อยมาสั้นๆนี้ไม่ค่อยมีบทบาทอะไรให้น่าพูดถึงของพระเอกสักเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่ดูทีละตัวของตัวละครแวดล้อมที่น่าสนใจในตัวอย่างนี้กันครับ เริ่มกันที่ผู้เล่นหมายเลขสามสามสามครับ ผู้เล่นหมายเลขสามสามสามเนี่ยผมคาดการณ์ว่าตัวละครนี้รอดยากมากๆครับ และก็อาจจะไปเร็วกว่าตัวละครอื่นๆกว่าที่เราคิดด้วย เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันดีครับว่าหมายเลขสามสามสามเนี่ยเขาเป็นแฟนเก่าของน้องหมายเลขสองสองสองที่กำลังท้องอยู่ ซึ่งการที่หมายเลขสองสองสองท้องอยู่เนี่ยมีความเป็นไปได้มากๆเลยที่ในเหตุการณ์บางเหตุการณ์ครับหมายเลขสามสามสามอาจจะยอมสละชีวิตตัวเองเพื่อรักษาชีวิตของน้องหมายเลขสองสองสองเพื่อให้น้องหมายเลขสองสองสองเนี่ยยังอุ้มท้องลูกของพวกเขาต่อไปได้ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้ผมคิดไปในทางนี้นะครับก็เพราะว่าในตัวอย่างเนี่ยเผยให้เราเห็นอยู่หนึ่งช็อตที่น้องหมายเลขสองสองสองเนี่ยร้องไห้ครับซึ่งมันอาจจะเป็นอะไรก็ได้แหละเธออาจจะท้อเธออาจจะใกล้จะคลอดลูกแต่ที่ร้ายแรงที่สุดก็น่าจะเป็นการที่เธอสูญเสียอดีตคนรักไปครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากช็อตสั้นๆเหล่านี้เราจึงคิดว่าชะตากรรมของหมายเลขสามสามสามน่าเป็นห่วงมากๆครับถัดมาครับชะตากรรมของน้องหมายเลขสองสองสองเองก็น่าเป็นห่วงไม่น้อยไปกว่าหมายเลขสามสามสามเช่นกันที่ผมคิดอย่างนั้นเนื่องจากมันเป็นอย่างนี้ครับโดยปกติแล้วตัวละครที่เป็นคนท้องในหนังในซีรีส์ของเกาหลีเนี่ยมักจะไม่ตายครับมักจะรอดชีวิตมาได้แต่ว่าในช็อตตัวอย่างเราจะได้ยินเสียงเด็กทารกร้องออกมานั่นแสดงว่าภายในซีซั่นนี้เธอจะคลอดลูกครับเธอคลอดลูกแล้วมันเป็นยังไงพอเธอคลอดออกมาเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ที่เด็กทารกรอดออกมาแล้วไงครับเด็กรอดออกมาแล้วใครเลี้ยงก็ได้เพราะฉะนั้นเมื่อตัวเธอแยกออกมาจากทารกเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ที่ทารกอาจจะรอดแต่เธออาจจะไม่รอดครับการคลอดลูกของเธอในซีซั่นนี้จึงทำให้ผมกังวลมากกว่าตอนที่เธอยังท้องอยู่ซะอีกครับแต่ว่าถ้าเธอตายจริงๆเนี่ยมันอาจจะมีผลต่อตัวละครสามสามสามนะครับคือมันอาจเป็นอย่างนี้ครับสมมุติว่าถ้าเธอคลอดลูกแล้วก็มีเหตุการณ์ทำให้เธอตายไปในภายหลังเนี่ยอาจจะสลับกันนะครับถ้าตัวละครของเธอตายเป็นไปได้ที่หมายเลขสามสามสามอาจจะรอดแล้วก็ต้องมาเลี้ยงดูลูกแล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ตัวละครนี้คิดได้แล้วก็ต้องการที่จะชนะเกมนี้ไปพร้อมกับทุกๆคนอาจจะเป็นอย่างนี้ครับแต่มันก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันที่พวกเขาสองคนอาจจะไม่รอดทั้งคู่ครับอาจจะมีแค่ลูกของพวกเขาเท่านั้นที่รอดจากเกมนี้ไปได้ซึ่งโดยส่วนตัวของผมผมเชื่อเหลือเกินครับว่ายังไงลูกๆของพวกเขาเนี่ยรอดแน่ๆไม่ว่าชะตากรรมของพ่อแม่จะเป็นยังไงก็ตามถัดมาเรามาดูกันที่ผู้เล่นหมายเลขส มแปดแปด ครับหมายเลขสามแปดแปดเนี่ยเราเห็นชะตากรรมของเขามาตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแล้วว่าเขาแปลกๆเพราะว่าเขาคุยโม้ว่าเขาเป็นนาวิกครับแต่ว่าพอถึงเวลาที่ต้องสู้กลับจริงๆเนี่ยเขากลับไม่กล้าแม้แต่จะยิงปืนด้วยซ้ำครับเขาปอดแหกมากๆแล้วสุดท้ายภารกิจสำคัญที่ต้องมาเอาปืนมาเอากระสุนกลับไปให้เพื่อนๆเนี่ยกลายเป็นว่าเขาทำไม่ได้ครับเขาเอาชนะความกลัวไม่ได้แล้วก็หลบอยู่ในที่พักที่เดิมทำให้ทีมของพวกเขาเนี่ยที่ดูท่าเหมือนว่าจะสู้ได้แต่ว่าต้องกลับมาเอากระสุนสุดท้ายแพ้ยับครับเหตุการณ์นี้มันอาจส่งผลอะไรให้หมายเลขสามแปดแปดมันก็เป็นไปได้สองอย่างครับหนึ่งก็คือตัวละครนี้เริ่มรู้สึกสำนึกผิดที่ทำให้เพื่อนโดยส่วนใหญ่ต้องตายไปในภารกิจก่อนหน้านี้ส่งผลให้ซีซั่นนี้เขาจะมีแรงฮึดแล้วก็เสียสละเพื่อคนอื่นบ้างครับแต่อีกอย่างหนึ่งไปเลยที่ผมกลัวมากๆก็คือการได้เห็นความตายชัดๆของหมายเลขสามแปดแปดในซีซั่นที่แล้วอาจจะผลักดันให้ตัวละครนี้กลายเป็นตัวละครที่เห็นแก่ตัวสุดๆไปเลยก็ได้ครับอาจจะทำให้เขากลัวความตายมากๆจนสามารถทำอะไรก็ได้ให้เขายังมีชีวิตอยู่ไปจนถึงคนสุดท้ายนี่เป็นสิ่งที่ผมกลัวครับแล้วก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในซีซั่นนี้วิเคราะห์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับเพราะว่าเขาโผล่มาแค่เล็กน้อยแล้วก็ทำหน้าตาแปลกๆให้เราเห็นเท่านั้นจึงเป็นไปได้ทั้งสองอย่างครับซึ่งผมวิเคราะห์ได้ประมาณนี้ละกันถัดมาครับเรามาดูกันที่ตัวละครสองแม่ลูกครับสองแม่ลูกที่ว่านี้ก็คือผมหมายถึงคุณยายหมายเลขหนึ่งสี่เก้าแล้วก็ลูกชายของเธอครับซึ่งตอนแรกเราเคยลุ้นกันไปตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแล้วว่าพวกเขาน่าจะมีใครสักคนหนึ่งตายไปแต่สรุปว่าพวกเขาทั้งคู่เนี่ยสามารถรอดจนมาถึงซีซั่นที่สามได้แต่ซีซั่นนี้ผมว่าเขาจะไม่รอดไปสองตัวจะมีหนึ่งตัวละครตายแน่ๆเพราะว่าเราจะเห็นว่าสองตัวละครนี้กำลังจับลูกบอลสีขึ้นมาซึ่งเป็นการแบ่งทีมอะไรบางอย่างครับแล้วปรากฏว่าทั้งสองคนอยู่คนละทีมกันครับนั่นหมายความว่าจะมีพวกเขาแค่คนเดียวเท่านั้นที่สามารถรอดชีวิตไปจากเกมนี้ได้ครับซึ่งไอ้ลูกบอลสีๆที่พวกเขาจับกันเนี่ยในตัวอย่างเน้นพอสมควรนะครับมีการตัดสลับมาให้เราเห็นไอ้โถใส่ลูกบอลสีสองสีสีน้ำเงินกับสีแดงเนี่ยบ่อยมากๆผมว่ามันมีความหมายครับความหมายที่ว่านี้ก็คือไอ้เกมลูกบอลสีจะเป็นเกมที่ชี้ชะตาตัวละครส่วนใหญ่ตัวละครหลักส่วนใหญ่ที่เราเคยเห็นไปในซีซั่นที่ผ่านๆมาครับว่าใครจะตายการแบ่งออกเป็นสองทีมหลักๆนั่นหมายความว่าตัวละครหลักเมื่อผ่านเกมนี้ไปน่าจะต้องหายไปอย่างน้อยครึ่งหนึ่งครับซึ่งกลับไปที่ตัวละครสองแม่ลูกเมื่อสักครู่นี้ครับตัวละครที่คาดว่าน่าจะไม่รอดจากเกมนี้ก็คือลูกชายของคุณยายครับที่ผมคิดแบบนี้เพราะว่าเราจะเห็นช็อตหนึ่งที่คุณยายกำลังร้องไห้อยู่แน่นอนว่าอาจจะเป็นช็อตที่เธอกำลังจะตายก็ได้แต่ว่าผมว่าการตายของเธอเองเนี่ยไม่ทำให้เธอเสียใจเท่าการเสียลูกชายไปครับลูกชายของเธอจึงไม่น่าจะรอดและอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกแบบนั้นก็คือตัวของคุณยายจับได้ลูกบอลสีแดงซึ่งเป็นสีเดียวกับซงกีฮุนพระเอกของเราครับแน่นอนว่าการที่มีตัวละครได้อยู่ทีมเดียวกับพระเอกเนี่ยมันมีความหมายมากๆครับเพราะว่าพระเอกยังไงมันน่าจะรอดไปถึงเกมสุดท้ายอยู่แล้วซึ่งเราไม่รู้ว่าไอ้ลูกบอลสีๆเนี่ยเป็นเกมสุดท้ายหรือเปล่าแต่การที่ตัวละครไหนได้อยู่ฝ่ายเดียวกับพระเอกมันจะอุ่นใจกว่ามากๆครับนั่นหมายความว่าตัวละครอื่นๆที่โผล่มาในตัวอย่างนี้แล้วได้ลูกบอลคนละสีกับพระเอกตัวละครเหล่านั้นอาจจะไม่มีใคร รอดแม้แต่คนเดียวครับมาไล่ดูกันครับว่าตัวละครไหนบ้างที่ได้ลูกบอลสีเดียวกับพระเอกก็คือสีแดงก็จะมีตัวละครคุณยายมีตัวละครของไอ้นี่ไอ้ตัวที่เป็นตัวร้ายในภาคที่สองไอ้ตัวที่กวนตีนกวนตีนหน่อยซึ่งตัวละครแบบนี้เนี่ยเหลือรอดมาจากในซีซั่นที่สองไม่เยอะแล้วครับจะเรียกว่าเหลือตัวหลักที่เป็นไอ้หมอนี่คนเดียวก็ได้จึง make sense ครับถ้าตัวละครนี้จะรอดไปจนถึงท้ายๆเหมือนกับพระเอกอีกตัวหนึ่งที่คาดว่าน่าจะได้อยู่ทีมเดียวกับพระเอกเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าก็คือตัวละครนี้ครับตัวละครไอ้ตัวปอดแหกตัวที่หลายคนน่าจะรำคาญมากๆจากซีซั่นที่แล้วเขาน่าจะมีชีวิตรอดไปไกลอยู่ครับเพราะว่าเราได้เห็นเขาใส่เอี้ยมสีแดงซึ่งน่าจะเป็นสีเดียวกับลูกบอลที่จับได้นี่แหละเพราะฉะนั้นเราก็น่าจะเห็นตัวละครนี้ไปอีกพักใหญ่ๆครับแต่ไม่รู้ว่าบทบาทในซีซั่นนี้จะเป็นยังไงแน่และอีกตัวละครหนึ่งที่ใส่เอี้ยมแดงเหมือนกันมีโอกาสที่จะรอดไปจากเกมนี้เหมือนกันก็คือหมายเลขสามสามสามที่เราพูดถึงเป็นคนแรกครับซึ่งแน่นอนว่าอยู่ทีมเดียวกับพระเอกอุ่นใจได้ประมาณหนึ่งครับแต่ด้วยปัจจัยที่เราวิเคราะห์ไปในข้างต้นก็ถือว่าน่ากังวลอยู่ส่วนที่เหลือเนี่ยเราไม่เห็นแล้วครับว่าใครได้สีแดงเหมือนกับพระเอกบ้างเราเห็นแค่คุณยายกับไอตัวละครนี้แหละที่เหลือจะเป็นสีอื่นครับซึ่งนั่นหมายความว่าตัวละครหลักที่ได้สีอื่นน่าจะไม่รอดครับมีใครบ้างที่ได้สีอื่นที่เราได้เห็นในตัวอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่เราบอกไปว่าเป็นลูกชายของคุณยายสองก็คือตัวละครนี้น่าเป็นห่วงมากๆครับออนนี่หมายเลขหนึ่งสองศูนย์ได้สีน้ำเงินเหมือนกับลูกชายของคุณยายเลยนั่นทำให้ตัวละครนี้น่าเป็นห่วงมากๆครับเพราะว่าดูเหมือนว่าไอ้เกมแบ่งสีแดงสีน้ำเงินเนี่ยไม่แน่ใจว่าจุดประสงค์หลักแบ่งเพื่ออะไรแต่ว่ามันแบ่งทีมแน่ๆล่ะแต่จะแบ่งทีมมาฆ่ากันเลยไหมก็อาจจะไม่ใช่โดยตรงครับน่าจะเป็นการเล่นเกมอะไรบางอย่างแต่ว่าสามารถฆ่าผู้เล่นฝั่งตรงข้ามได้ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นครับเราจะเห็นช็อตหนึ่งที่ออนนี่กำลังใส่เอี้ยมสีน้ำเงินซึ่งเป็นสีเดียวกับลูกบอลที่เธอได้แล้วก็ตั้งการ์ดเหมือนกำลังจะสู้กับใครบางคนซึ่งเป็นภาพที่เป็นเบลอๆข้างหน้าแต่ว่าเราก็น่าจะพอมองออกว่าน่าจะเป็นเอี้ยมสีแดงนั่นหมายถึงเกมนี้น่าจะฆ่ากันนัวเลยครับแล้วก็ออนนี่อาจจะไม่รอดไปจากเกมนี้ครับซึ่งถ้าตัวละครนี้มีชะตากรรมแบบนั้นจริงๆก็น่าจะเป็นฉากที่ Impact ต่อคนดูมากๆฉากหนึ่งเลยล่ะครับนอกจากนี้นะครับคนอื่นที่น่าจะอยู่ทีมเดียวกันที่เราพอจะเห็นได้ก็คือยายคนที่เป็นแม่หมอจากซีซั่นที่แล้วครับเราจะเห็นจากไกลๆว่าเธอใส่เอี้ยมสีน้ำเงินเธอก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่น่าจะผ่านจากเกมนี้ไปได้เหมือนกันครับที่เหลือเราก็จะไม่เห็นแล้วครับเป็นตัดไวๆเป็นภาพจากมุมไกลๆทำให้เรายังไม่สามารถสังเกตได้ชัดนักว่าที่เหลือเป็นใครอยู่ทีมไหนบ้างถัดมาครับผู้เล่นที่มีความน่าสนใจมากๆอีกคนหนึ่งก็คือคนนี้ครับแม้ว่าเราจะเห็นแค่ครึ่งหน้าแต่เราก็จำเขาได้ว่าเขาคือผู้เล่นหมายเลขสองสี่หกนั่นเองครับที่ในซีซั่นที่แล้วหลายคนกังวลว่าเขาจะตายหรือเปล่าเพราะว่าเขาน่ะโดนยิงเข้าไปเต็มๆเลยแต่ว่าก็อย่างที่เราเห็นครับว่าเขาไม่ตายแล้วก็สาเหตุหลักๆที่เขาไม่ตายหลายคนก็น่าจะรู้ครับเพราะว่าคนที่ยิงเขาเนี่ยเป็นผู้คุมคนหนึ่งที่ รู้จักกับผู้เล่นคนนี้เป็นอย่างดีก่อนที่จะเข้ามาเล่นเกมครับมีความสัมพันธ์อะไรบางอย่างผู้คุมคนนั้นเคยเห็นผู้เล่นหมายเลขสองสี่หกเนี่ยเลี้ยงลูกมาแล้วก็มีชีวิตที่น่าสงสารทำให้ตัวเธอเนี่ยโดยจิตใจแล้วอยากจะช่วยให้คนคนนี้รอดไปจากเกมนี้ได้อย่างแน่นอนอยู่แล้วครับซึ่งส่งผลให้ในซีซั่นนี้ผมว่าเธอก็ยังน่าจะช่วยเหลือเขาอยู่แล้วก็อาจจะเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เขาถึงขั้นทรยศองค์กรแล้วก็มาช่วยเหลือผู้เล่นเลยก็ได้ครับน่าจะนำไปสู่อะไรแบบนั้นได้อย่างไม่ยากนักและก็หมายความว่าผู้เล่นสองสี่หกน่าจะมีชีวิตรอดไปไกลพอสมควรแหละไม่ว่าจะรอดจนจบเรื่องเลยไหมนะแต่ว่าเขาน่าจะรอดไปไกลครับโดยมันมีจากหลายสาเหตุที่ผมคิดแบบนั้นครับหนึ่งคือมันมีโมเมนต์ที่แลดูหวานๆของตัวละครนี้กับอีกตัวละครหนึ่งก็คือออนนี่หมายเลขหนึ่งสองศูนย์และดูเหมือนจะมีเคมีอะไรบางอย่างครับสองคนนี้เนี่ยอาจจะมีการช่วยเหลือกันแล้วก็ถ้าตัวละครออนนี่ไม่รอดตัวละครนี้ก็น่าจะรอดครับอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่บอกว่าตัวละครนี้น่าจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้คุมผู้หญิงที่เคยช่วยเขาในซีซั่นที่แล้วแล้วก็รู้จักเขาก่อนที่จะเข้ามาเล่นเกมนี้ส่งผลให้ตัวละครนี้น่าจะอยู่ยาวครับแต่ถึงแม้จะอยู่ยาวก็มีเรื่องที่น่ากังวลอยู่ในฉากฉากนี้อยู่เพราะว่ามันมีการสแกนอะไรบางอย่างที่ต้นคอของตัวละครนี้ครับอาจจะมีความเป็นไปได้ทั้งเขาแค่สแกนเพื่อดูความพร้อมเฉยๆเพราะตัวละครนี้เพิ่งถูกยิงมาจากซีซั่นที่แล้วอาจจะเป็นการสแกนดูชีพจรว่าตัวละครนี้พร้อมเล่นเกมหรือเปล่าหรือไม่อีกอย่างหนึ่งครับการสแกนอะไรบางอย่างที่อยู่ที่ต้นคอแบบนี้เนี่ยที่เราเห็นบ่อยๆในโลกภาพยนตร์ในโลกของซีรีส์ก็คืออาจจะมีการฝังอะไรบางอย่างอยู่ที่ต้นคอครับซึ่งมีความเป็นไปได้ที่เขาอาจจะฝังระเบิดไปที่ต้นคอของตัวละครนี้ครับซึ่งสมมุติว่านี่เป็นระเบิดนะครับสมมุติไว้ก่อนถ้านี่เป็นระเบิดแสดงว่าเราอาจจะได้เห็นเกมอะไรบางเกมที่ทุกคนถูกฝังระเบิดไว้ที่คอและจะมีเพียงผู้ชนะเท่านั้นครับที่สามารถรอดแล้วก็ถูกถอดระเบิดออกจากคอแต่ผู้แพ้จะถูกระเบิดบึ้มหายไปเลยเหมือนกับที่เราเคยเห็นใน Alice in Borderland ในซีซั่นที่หนึ่งนะครับที่เพื่อนๆของพระเอกไม่รอดแล้วก็ถูกบึ้มไปกันหมดเลยอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ครับเน้นย้ำว่าถ้านะครับเน้นย้ำว่าถ้านี่เป็นการฝังระเบิดแต่ถ้าไม่ใช่ก็รอดตัวไปครับส่วนเนื้อเรื่องส่วนอื่นๆที่เหลืออยู่ในตัวอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่ายังไม่ค่อยน่าสนใจนะครับแน่นอนว่าเราได้เห็นทั้งตัวละครที่เป็นอดีตตำรวจตามหาเกาะและก็ดูเหมือนจะหาเกาะเจอมีพระเอกที่ฮึดสู้ขึ้นมาแต่ว่าอันนั้นเป็นสิ่งที่เราคาดเดาได้อยู่แล้วในเบื้องต้นครับยังไม่ได้มีอะไรน่าพูดถึงนักเพราะฉะนั้นเราขอวิเคราะห์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับและนี่ก็คือทั้งหมดของเจาะตัวอย่าง Squid Game Season สาม ในวันนี้ใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอะไรตรงไหนใครมีความคิดเห็นที่ผมว่ามันเป็นแบบนี้มากกว่าก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับและสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับยังไงขอฝากหนังทอด PODCAST ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ